สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี รถไฟไทยทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะสาวญ้อ พาเพื่อนๆนะคะมาชมสถานีรถไฟขอนแก่นนะคะ ไปดูว่า ภายในสถานีรถไฟขอนแก่น จะเป็นยังไงนะคะพี่พี่เพื่อนๆ บริเวณที่สาวญ้อยืนอยู่นี่นะคะ พี่น้องเป็น วงเวียนนาสถานีรถไฟขอนแก่นนะคะ พี่น้อง สถานีรถไฟขอนแก่นนะคะ มีความยาวนะคะ พี่น้องยาวแห้งนะคะ แล้วก็ข้างในกะใหญ่อยู่นะคะ พี่น้อง เฮาไปเบิ่งภาพโดยรวมของสถานีรถไฟขอนแก่นนะคะ เป็นสถานีรถไฟประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะ พี่น้อง จากที่สาวญ้อสังเกตเบิ่งนะคะ พี่น้อง บันไดลิฟต์นะคะ แม้กระทั่งบันไดเลื่อนนะคะ พี่น้องเพิ่นกับปิดไว้นะคะ ถ้าผู้โดยสารขึ้นขบวนรถไปแล้วนะคะ พี่น้อง กะ เพิ่นกับปิดไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะ ชานชาลาที่สาม สี่นะคะ พี่น้อง ต้นทางขอนแก่นนะคะ ปลายทาง หนองคายนะคะ พี่น้อง ชานชาลาหนึ่งสองนะคะ พี่น้อง ต้นทางขอนแก่นนะคะ ปลายทางกรุงเทพนะคะ พี่น้อง จะมีสอง ชุมทางนะคะ ที่แยกออกไปมีชุมทาง บัวใหญ่กับชุมทางแก่งคอยเนาะพี่น้องเนาะ ลิฟต์ บันไดบันไดเลื่อนนะคะ เพิ่นปิดนะคะ พี่น้อง ถ้าหากขบวนรถยังบ่ทันได้เข้าสถานีนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะคะ ปิดทุกช่องทางนะคะ ที่จะขึ้นไปในชานชาลานะคะ ตอนนี้กะบ่มีผู้โดยสารแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นขึ้นไปกับขบวนรถเจ็ดหกนะคะ หนองคายกรุงเทพนะคะ พี่น้อง ด้านล่างกะ โล่งนะคะ กะบ่ค่อยมีผู้โดยสารแล้วนะคะ ด้านข้างที่เราเห็นอยู่นี่นะคะพี่น้องเป็นขบวนรถไฟน้ำมันนะคะเพิ่นจอดอยู่นี่นะคะพี่น้อง เพิ่นจอดเพื่อเติมน้ำมันอยู่นี่นะคะจนกว่าจะน้ำมันหมดนะคะเพิ่นถึงจะสับเปลี่ยนเนาะค่ะเฮากะไปเบิ่งสถานการณ์เรื่อยๆเลยนะคะภาพข้างในสถานีรถไฟขอนแก่นนะคะพี่น้อง ช่วงนี้นะคะผู้โดยสารเพิ่นไปกับขบวนรถแล้วนะคะก็จะมีพนักงานมาทำความสะอาดนะคะเฮากลับไปเบิ่งการตกแต่งภายในของสถานีรถไฟขอนแก่นนะคะพี่น้องว่าจะมีความกว้างขวางความสวยงามแค่ไหนนะคะพี่น้องสาวญ้อกะขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะในบางช่วงบางตอนสาวญ้อกะมืดแน่สว่างแน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าสาวญ้อใช้มือถือนะคะในการถ่ายทำคลิปตัดต่อคลิปนะคะเพราะว่าสาวญ้อกะยังเป็นช่องน้อยๆอยู่นะคะยังบ่ผ่านกฎเนาะยังบ่มีอุปกรณ์ทำคลิปนะคะพี่น้องในช่วงนี้พนักงานเพิ่นก็ทำความสะอาดบริเวณสถานีรถไฟขอนแก่นนะคะพี่น้องอีกสักพักก็จะมีผู้โดยสารนะคะเข้ามาใช้บริการนะคะแบบนี้ก็ดีคือกันนะคะพี่น้องในช่วงโควิดเนาะค่ะเฮาก็ต้องป้องกันเจ้าของแน่นะคะ สถาปนิกเพิ่นก็ออกแบบได้สวยงามนะคะพี่น้อง เป็นลาย ผ้าไหมนะคะพี่น้อง เป็นลายผ้าไหมของชาวอีสานนะคะก็มีความสวยงามนะคะ กับประยุกต์ให้เข้ากับ สถานที่นะคะ บ่ทิ้งความเป็นไทยบ่ทิ้งความเป็นอีสานนะคะพี่น้องผสมประสานได้อย่างลงโตนะคะ ก็มีความสวยงามนะคะพี่น้อง ทางสถานีเพิ่นก็ได้จัด มุมเล็กๆนะคะไว้ให้สำหรับผู้โดยสารได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะที่ได้มาสถานีรถไฟขอนแก่นนะคะก็มีหลายๆมุมนะคะที่เพิ่นจัดไว้นะคะ สาวญ้อหวังว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะคงเข้าเจอนะคะว่า เป็นเตอร์นะคะเพิ่นคือเฮ็ด หลังคาชานชาลาน้อยแท้นะคะจากกันแดดกันลมกันฝนได้อยู่หะนะคะพี่น้อง เนื่องจากเพิ่นเฮอผู้โดยสารนะคะรออยู่ด้านล่างของสถานีเนาะค่ะด้านบนจะเป็นชานชาลานะคะ รถไฟใกล้จะมาเพิ่นถึงจะให้ขึ้นไปรอ โดยสารนะคะพี่น้อง เราไปชมบรรยากาศชานชาลา ด้านบนของสถานีรถไฟขอนแก่นนะคะพี่น้องว่าจะมีความงดงามหรือมีลักษณะเป็นแนวเลอนะคะ ขบวนที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะคะเป็นขบวน รถท้องถิ่นสี่สามสองนะคะ ต้นทางขอนแก่นนะคะปลายทางแก่งคอยนะคะพี่น้อง ตอนนี้ พนักงานเพิ่นกำลังตรวจเช็คนะคะแล้วก็ เตรียมความพร้อมที่จะทำขบวนออกนะคะพี่น้องขบวนนี้นะคะจะออกในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สาวญ้อกะจะขึ้นขบวนนี้นะคะเพื่อที่จะกลับมาที่หมวกเหล็กนะคะเพื่อมาทำงานนะคะ คลิปนี้สาวญ้อถ่ายในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้อง เอากลับไปเบิ่ง โตขบวนรถนะคะแล้วก็บรรยากาศโดยรอบนะคะพี่น้อง ผู้โดยสารบางส่วนก็ขึ้นไปประจำที่ของเจ้าของแล้วนะคะพี่น้อง เฮามาเบิ่งด้านบนชานชาลาของสถานีรถไฟขอนแก่นนะคะ หลังคาชานชาลาก็บ่ได้แตกต่างจากสถานีรถไฟหมวกเหล็กใหม่นะคะพี่น้อง ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ตอนนี้สาวญ้อกำลังจะกลับไปที่ที่นั่งของเจ้าของนะคะ เพื่อจะเตรียมโต๊ะนะคะ ออกเดินทางนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาของรถไฟขบวนนี้ออกแล้วนะคะ อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะคะของสถานีรถไฟขอนแก่นนะคะ แล้วก็ภาพมุมกว้างนะคะของจังหวัดขอนแก่นนะคะ บริเวณใกล้เคียงกับสถานีรถไฟขอนแก่นนะคะพี่น้อง ตอนนี้เราเตรียมตัวที่จะเดินทางแล้วนะคะสาวญ้อกะเดินทางมาได้หลายชั่วโมงแล้วนะคะพี่น้องจนถึงเวลามืดค่ำแล้วเนาะค่ะ สาวญ้อก็บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศขามาให้เบิ่งนะคะพี่น้องกะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี รถไฟไทยทุกๆคนนะคะ ที่ยังคอยติดตามและให้กำลังใจสาวญ้อนะคะกะสาวญ้อกะซึ่งในมิตรภาพและน้ำเจอของพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวญ้อนะคะช่องน้อยๆช่องนี้นะคะกับมีกำลังเจอในการทำคลิปมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ภาพที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ พี่น้องเป็นบรรยากาศช่วงค่ำคืนของลำตะคองนะคะ พี่น้อง สถานีรถไฟคลองขนานจิตนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่เราเห็นนี่เป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์นะคะ บางปะอินโคราชนะคะ พี่น้องยามค่ำคืนนะคะ เป็นแสงไฟยาวๆเลยนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังออกจากสถานีรถไฟคลองขนานจิตนะคะ พี่น้อง สาวญ้อกะฝากพี่ๆเพื่อนๆ FC รถไฟไทยทุกๆคนนะคะ ฝาก กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์เฮอกับช่องน้อยๆของสาวญ้อนำเด้อค่ะ เพื่อเฮอสาวญ้อสิได้มีกำลังเจอนะคะ ในการทำคลิปเพื่อพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะคะ มื้อนี้คลิปสาวญ้อก็มีแค่นี้นะคะ พ้อเดี๋ยวมื้อคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน